สวัสดีครับพบกับปาดแม่โจ้นะครับ อยู่กันที่สวนปาดแม่โจ้นะครับ วันนี้จะให้ดูนะครับ การวางระบบในสวนที่ผมวางไว้นะครับก็คือผมเนี่ยจะทำถนนรอบสวนนะครับ ซึ่งตรงนี้ด้านบนก็จะ ดินก็ระดับนั้นนะครับสมัยก่อนก็ทำการนะครับลอกดินนะครับ ลงมาเพื่อให้เป็นถนน นะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนสามารถขี่ได้ นะครับพื้นที่รอบสวน12ไร่เนี่ย ขี่รถนะครับได้รอบสวนเพื่อเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นถนนรอบสวนนะครับ ก็จะเป็นสระน้ำ ที่เราใช้อยู่นะครับก็จะพามาดูว่า เราใช้ยังไงบริเวณรอบสวนนะครับก็คือนะครับพื้นที่ กับเรากั้นแนวเขตเรียบร้อยนะครับก็จะมีถนนนะครับบริเวณ ฝั่งถนนเนี่ยเราก็จะปลูกไม้ เศรษฐกิจนะครับก็คือไม้ป่าเป็นไม้กันแนวนะครับตอนนี้เวลามันใหญ่ขึ้นมันจะช่วยกันแนวกันลมนะครับ แล้วก็เราก็จะเสริมด้วยสับปะรด นี่ก็คือปลูกสับปะรดนะครับไม้กันแนวเนี่ยไม้เศรษฐกิจมอกกาเนียปลูกระยะคือ3 คูณ 3 เมตรนะครับแล้วก็แซมด้วยสับปะรดนะครับระหว่างก็2ต้นบ้าง3ต้นบ้างนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เราก็ทำเป็นระดับลงไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นถนนกันที่สูงครับเราก็ปลูกพืชหลักเอาไว้1ชนิดนะครับอันนี้ก็คือเอบิลนะครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับส่วนที่โดนน้ำครับก็ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วโซนด้านล่างนะครับ ในโซนด้านล่างครับการวางระบบก็คือ นะครับ ดึงน้ำไม่ไหลนะครับ ก็จะมีร่องด้านล่างนะครับเป็นร่องคูนะครับน้ำ ที่เราใช้เราเปิดเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะมีน้ำที่ไหลรวมลงมาแล้วก็ไปสู่บ่อเก็บน้ำ บ่อพักน้ำลงสู่สระ ครับนั่นคือน้ำจะหมุนเวียนอยู่ในสวนนะครับส่วนที่เหลือเกินจากต้นไม้ได้รับ ก็คือนะครับเราก็ปลูกเป็นแนวนะครับ มีถนนนะครับมีถนนนะครับรอบถนนเราก็ปลูกไม้ เศรษฐกิจไว้ซึ่งผมจะปลูกมอกกานีเพราะว่าชอบ เวลาโตขึ้นมาใบก็จะเขียวเข้มนะครับทรงพุ่มก็ไม่กว้างเป็นไม้โตเร็ว ลำต้นตรง นะครับแล้วก็ทน นะครับทนมากนะครับ ขึ้นกับดินนะครับดินที่เราขุดขึ้นมานะครับดูนะครับชั้นล่างก็จะเป็นหิน นะครับเป็นหิน นะครับเหมือนร่องน้ำเนี่ยข้างล่างจะเป็นหินแต่ไม้ตัวนี้โตได้นะครับ เนี่ยมันก็จะโตแซมด้วยสับปะรด สับปะรดเนี่ย แซมเอาไว้นะครับเดี๋ยวก็พอไม้นี้โตสับปะรดก็ ตายหายไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่างน้อยสับปะรดก็3 ปี 4 ปีก็ยังให้ได้ผลผลิต นี่คือนะครับการ ปลูกไม้กันแนวไว้รอบสวนเป็นไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจ ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นโซนที่วางระบบ เพื่อเอาน้ำดึงน้ำกลับไป หมุนเวียนให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็จะมีร่องน้ำนะครับ เวลาน้ำมันออกเยอะ น้ำมันเยอะจากในสวนเราหรือน้ำฝนเนี่ยก็จะไหลเวียนลงนะครับเป็นในบ่อพัก นะครับนี่ก็จะเป็น ถนนเวียนลงไปนะครับก็จะมีไม้มะกะนี นะครับฝั่งนี้จะเป็นไม้มะกะนีทั้งแถว นะครับ ส่วนฝั่งนี้ผมก็จะแซมไม้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่สามารถกิน ลูกได้เช่นกันใช้เนื้อไม้ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็คือไม้มะริดนะครับ มะริดสามารถกินลูกได้ครับโซนนี้ก็จะเป็นไม้มะริดไปทั้งแถวนะครับ ส่วนไม้ใหญ่ที่อยู่ในสวน ครับคนใต้เรียกไม้หยี ถ้าจะไม่ผิดภาษาอีสานเรียกว่าบักคิงนะครับตัวนี้ ครับนั่นคือไม้ ที่อยู่ในสวน ส่วนตรงนี้คือเราวางระบบเอาไว้นะครับก็คือเป็นลาน อาจจะทำที่พักอาศัยนะครับอาจจะทำบ้านพัก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่สูงที่สุด นะครับแล้วก็ดินมา ทำเอาไว้ทุบมาไว้เพื่อที่จะ รอไว้ทำบ้านพักครับ มุมนี้มันก็จะเห็นพื้นที่แปลงเรา ทั้งหมดนะครับอันนี้คือแปลงที่4ฝั่งนู้นแปลง1แปลง2ครับ แล้วก็มองมาฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงที่4ซึ่งผมแบ่งเป็น4โซนนะครับในการทำแปลงเกษตร นะครับอันนี้ก็ คือศาลาไว้สำหรับพักก่อนนะครับเวลาเรามาทำ กิจกรรมอะไรก็จะมีศาลาไว้พัก นะครับ อันนี้ก็ดอกรักแรกพบ นะครับตอนนี้ปลูกไว้หลักๆไว้ต่อไปก็จะไว้เลี้ยงพวกผึ้งพวกชันโรงนะครับนี่ โอเคนะครับ เราพามาดูนะครับไอ้ไม้กันแนวรอบสวนนะครับ ซึ่งมีถนนรอบสวนนะครับก็จะมีไม้นะครับ เศรษฐกิจหรือไม้ป่าเนี่ยรอบสวนเช่นกันนะครับแล้วก็แซมด้วยสับปะรด อย่าปล่อยพื้นที่ให้โล่ง เสียประโยชน์นะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ